สวัสดีครับพบกับ FC Mobile กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เดี๋ยวเรามาแจกแผนหรือว่าแท็กติกนะครับในแผน 41212 Narrow ครับเป็นแผนยอดฮิตที่ top ร้อยเขานิยมใช้กันนะครับจะเป็นแท็กติกไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนั่นเองครับไปชมกันเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆท่านไหนที่สมัครสมาชิกช่อง POPPED นะฮะพี่ป๊อปก็จะมีแนะนำวิธีการคำนวณการหาเงินในเกมใหม่ๆนะครับมาให้เราได้หาเงินในเกมกันเลยนะครับนะก็รับไปเลยครับคลิกเกมกำไรนะครับในเกม1คลิปต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ในส่วนของน้องชายที่น่ารักครับรับไปเลยครับ2คลิปต่อสัปดาห์นะครับหาเงินในเกมกันดีกว่านะครับนะการเติมเกมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในชีวิตจริงนะครับดังนั้นการหาเงินในเกมมาใช้จ่ายเองดีกว่านะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ในส่วนของนักเตะนะครับเดี๋ยวให้ดูนักเตะก่อนนะเพราะว่าคือหลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับนักเตะแหละนะครับส่งผลมาที่แท็กติกอีกทีหนึ่งนะครับพูดง่ายนะว่า OVR ระดับท็อปๆเนี่ยก็จะมีผลมากๆเลยนะครับแท็กติกก็เป็นเรื่องรองลงมานั่นแหละนะครับ ทีนี้ในเรื่องของนักเตะเป็นยังไงบ้างนะครับก็นักเตะจะเป็นต้องเป็นตัวที่ทำให้เรา OVR 116 นะครับ มันก็จะมี 116 ที่เป็นแบบตัวแบบเจ๋งๆใน Manager นะครับหรือว่าเป็นตัวที่อาจจะไม่ได้เก่งใน Manager ก็ได้นะครับ ตรงนี้มันก็อาจจะมีผลทำให้ดาวของเราเนี่ยมันเก็บได้เยอะ มากน้อยแตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูในส่วนของ การอัปเดตในตัวของนักเตะก่อนแล้วกันครับ สำหรับกองหน้านะครับก็ถ้าจะเป็นในสาย Manager คงจะต้องเป็นอัพเป็นการยิงนะครับ อย่างเช่นด็อกบาร์เนี่ยคือส่วนตัวเนี่ยจะไม่เอาลง head to head เลยนะครับด็อกบาร์เนี่ยคือจะเอามาเล่นเป็น manager อย่างเดียวเลยครับก็อัพไปทางการยิงจัดๆเลยนะครับเนี่ยครับ เห็นว่าอัพยิงไปเลยครับไม่ต้องเน้นอะไรมากเน้นยิงอย่างเดียวครับในส่วนของด็อกบาร์ stat มันก็จะเป็นทางนี้นะครับผม ในส่วนของชิโนล่าเนี่ยคือด้วยความที่ เป็นตัวที่สามารถเล่นได้หลากหลายนะครับ เล่นได้หลากหลายโหมดดังนั้นเนี่ยก็อัพไปทางแบบ เล่น head to head เป็นหลักนะครับก็คือเป็นอัพเป็นทางความคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็ไปทะลุที่โตกลับนะครับ ตำแหน่ง CAM นะครับจากการวิเคราะห์มาแล้วนะครับการอัพยิงคืออะไรที่ดีที่สุดนะครับดังนั้นบ๊อบบี้ชอลตันเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ลงเฉพาะ manager เท่านั้นนะครับ อัพไปทางการยิงนะครับ หรือว่าใครที่ใช้แผนนี้เป็นหลักอยู่แล้ว 4-1-2-1-2 ในโลกก็อัพไปทางยิงก็ได้ครับ ดีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของ CM นะครับ พอดีว่า แลกตัวเลขมาก็เลยให้ปีโร่มาเป็นตำแหน่ง CM นะครับ คนหนึ่งควรจะต้องเป็นแบบ Playmaker แหละนะครับ ตอนนั้นเพิ่งปรับ อังเดปีโร่นะครับ ไปเป็นแนว Playmaker นะครับ อัพปีโร่ไปทาง ส่งบอลครับเป็นตัวทำเกมนะครับ ก็เพิ่มสภาพร่างกายให้นิดนึงนะครับ ดังนั้นก็อัพไปทาง ในเรื่องของเป็น Playmaker แล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีมิดฟิลด์เกมรับอยู่อีกคนหนึ่งครับ นั่นก็คือยายาตูเล่นะครับ ในส่วนของกุลิตก็อัพเป็น box to box นะครับ ตอนนี้ box to leg box to box อยู่แล้วนะครับ เป็นมิดฟิลด์ box to box ในส่วนของตูเล่ก็อัพในเรื่องของเกมรับจ๋าๆเลยนะครับนะเอาประมาณนี้ครับผม แต่ว่าถ้ามีมิดฟิลด์คือถ้าเป็น CDM ตัวเดียวก็คงจะต้องอัพตรงนี้เป็นเกมรับ ตรงนี้ก็เป็น playmaker นั่นแหละครับ หรือไม่ถ้าไม่ playmaker ก็จะเป็นพวกโรมมิ่งนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม เกมรับก็เกมนั่นแหละครับ ก็ ไปทางอัพโลเนี่ยครับ เกมรับหมดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะว่าไปแล้ว เดี๋ยวไปดูแท็กติกกันหน่อยดีกว่านะครับ แท็กติกที่เราใช้นะครับผมเป็นความเร็ว2นะครับระยะส่งบอล1นะครับ เกมแนวคิดกันนี้ก็เป็นเกมบุกอิสระนะครับ เกมบุกของเราเป็น 1-1-3 นะครับ อิสระเหมือนกัน เกมรับเป็น3-2-2 คุมพื้นที่นะครับผม มาไปดูสัก2เกมดูซิว่า แท็กติกนี้กับแผนยอดฮิตนะครับ 4-1-2-1-2 narrow แบบนี้นะครับผม จะสามารถเก็บดาวได้ถึง 2 ดาวหรือเปล่านะครับ กับ 2 เกมที่เราจะเจอกันครับ ว่าไปแล้วไปชมกันเลยดีกว่าป่ะ กดไปเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ top 166 ครับ ก็หวังว่าอยากจะได้ ดาวสัก100ดวงอยู่เหมือนกันนะครับ ก่อนจะจบนะครับในอีก 13 วันนะครับผม แต่ว่าเราเล่นน้อยลงนะ คือกดแค่วันละ 5 เท่านั้นเองครับ เพื่อรักษาระดับส่วนหนึ่งนะครับผม เรียกว่าไม่เสี่ยงมากนะครับ ถ้าไปได้ถึง100ดาวก็ดี แต่ถ้าไม่ถึงก็ขอให้มันอย่าต่ำกว่า 50 ดาวก็พอนะครับ ก็เล่นวันละ 5 เกมนี่แหละนะครับ อีกฝั่ง อ้าว ลืมกดเปลี่ยนครับทุกคน โอตายแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้คนนี้เจออีกแล้วนะครับ
Thanks, Derek. Well, often we talk about the tactics, the individual
เจออีกแล้ว แต่ปัญหาคือ
players possessing, but so often it's the mentality of the players that is key to winning any football game.
มาเจอแท็กติกนี้ ช่วยแล้วอย่าง ช่วยอย่างแรง
Which of these teams has the right attitude today is the big question.
เปลี่ยน ตายแล้ว กดแท็กติกผิดครับทุกคนครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย เอาแท็กติกลงมาผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับทุกคน กะว่าจะให้ดู 4-1-2-1-2 narrow ครับ
Holds off the challenge, he keeps his balance and he Finds the back of the net.
ลืม เปลี่ยน อันนี้มันกดเป็น VSA อยู่นะครับ โอ้แย่แล้ว ดูซิว่าจะแก้เกมได้หรือเปล่าครับ คือจะให้ดูว่าเป็น 41212 Narrow นะครับ ให้ดูใหม่ทีหนึ่ง
Get the ball moving again,
แต่ว่านะครับ
to that setback.
แท็กติกแผนที่ลงมาเป็น 4222 ซะงั้นนะครับ 41212 Narrow จะเล่น เด่นกลางได้ค่อนข้างที่จะแน่นกว่านะครับ 4222 มันเป็นแนวแบบโต้กลับ มากกว่า ตั้งรับแล้วก็โต้กลับครับ ลองดูซิ จะแพ้ถึงกี่ลูกครับ โอ้โห เกือบโดนไปครับ จังหวะนี้
He wasn't a million miles away.
No, he wasn't, because he generates so much power from that sort of distance. His technique is brilliant.
นะฮะ ปิโลก็เป็น playmaker ครับ
Ginola.
จ่ายบอลดีครับ บ๊อบบี้ มาที่ด็อกบาร์ ด็อกบาร์พลิกบอลมาอีกหนึ่งจังหวะครับ เล่นกันง่ายๆกับชิโนล่า ด็อกบาร์จังหวะนี้บอกแล้วครับผม อย่าไปด้อยค่าด็อกบาร์นะครับทุกคน บอกเลยว่าทำไม ยังใช้งานอยู่นะครับ เพราะว่ามันคมครับ
Well, as you can see, this catches everybody by surprise.
คือหวังผลได้นะครับ ด็อกบาร์ใน manager เนี่ย คือ
He is when he strikes it.
นิดๆหน่อยๆก็คือก็ยิงแล้วนะครับผม แถมโฮบอลได้ดีนะครับ คือกองหน้ามันควรจะต้องมีคนหนึ่งที่สามารถโฮบอลได้นะครับ อีกคนหนึ่งก็เป็นสายพิวๆนั่นแหละนะครับ
Toure.
แต่นี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ OVR ทีม จะจ๋าเลยนะครับ OVR 116 อะไรก็ง่ายนะครับผม จากน้องๆในลีกเนี่ย คือ 115 เนี่ย บอกว่า โอ้ดาวไม่ขยับเลยพี่ แต่พอมาที่ 100 OVR 116 ปุ๊บทีนะครับ คือขึ้นไปที่ 50 ดาวเรียบร้อยกันทุกคนแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย OVR ทีมเนี่ยมีผลมากๆเลยนะครับ มีกุลิต ลูกนี้กุลิต โอ้โห ไม่ยิงเองฮะทุกคน แม่จังหวะนี้กุลิตมีจังหวะจะยิงครับ แต่ไม่ยิงครับ แอชลีโคลงมาทันไหม แอชลีโคลงมาทันไหม โอเคครับ ลูกนี้โดนนะครับผม ฟาวฮะ ลุดกุลิตเปิดมาและเข้าส่องแอดวินฟานเดอร์ซาไปครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปฮะ ดอกบา 6.9 นะครับผม ประมาณนี้โอ้ที่เหลือคือดอกบาชิล่าสอบผ่านนะครับ ที่เหลือไม่ผ่านทุกคนเลย
Away they go again.
จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะใช้แผนนี้ตั้งแต่ ลงมาเกมแรกหรอกนะครับผม กะจะโชว์ 4-1-2-1-2 แนโร่แต่ไม่เป็นไรครับ เราจะใช้แท็กติกนี้แหละนะครับ แต่คนละแผนก็ได้นะครับผม 4-2-2 กับแท็กติกนี้ก็ไม่แย่นะ ได้อยู่ แท็กติกดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่ง เอาทำไมไม่ โอ้โหกำลัง
And a confident clearance.
มาครับ ยังเป็นบอลของเราอยู่ครับผม แม็กคินบาวเออร์
Andrea Pirlo.
ที่ตูเล่ครับตูเล่ออกบอลมาที่บ๊อบบี้ชาร์ตันแล้วชิปมาอย่างนี้นะโอ้โหเกือบเข้าครับ
Overplacement.
ชิโนล่าจังหวะนี้มีโอกาสได้โหม่งนะครับผม แต่หลุดกรอบไปนิดนึง
Carlos Alberto has it.
มาฮะ
Kevin De Bruyne.
เออร์ลิงบาวฮาแลนด์นะครับโดนตัดบอลไว้ได้ครับตูเล่
Pirlo.
ปิโลครับบ๊อบบี้ชาร์ตันกระชากออกมาทางขวาครับริมเส้น
Sequence.
และพลิกเข้ามาแดนกลางและยิงไหมและลูกนี้ไหลมาที่ด็อกบาครับผมโอ้โหจังหวะนี้ล้ำหน้าฮะเสียดายมาก เสียดายจัด โอ้ลูกนี้อยู่ตำแหน่งที่ล้ำจริงๆฮะแต่จริงๆจังหวะนี้มันควรจะเป็นของชิโนล่านะครับผม แต่บังเอิญว่ากระโดดข้ามเยอะไปนิดนึงนะฮะ แหมถ้าจับบอลแล้วแต่งนะสักนิดนึงเนี่ยคือเรียบร้อยเลยนะครับ คือมันหลุดแล้วล่ะนะครับชิโนล่าจังหวะนี้เอาแล้วลูกนี้ไปขึ้นมา
Left in this game.
จับบอลยาวเกินนะครับ จะโดนไหมจะโดนไหมครับลูกนี้ตัวได้จิ้มดีนะครับ
What can Chelsea do from this position?
จิ้ม ดี เดอะบอยฮาแลนด์ เดอะบอยออกมาที่ยายาตูเล่ลูกนี้โอ้โหนึกว่าจะยิงแล้วนึกว่าจะยิงแล้วยิงไหม และอาจารย์ว่าอย่างไรฮะ เอาละลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับผม ลูกนี้กำลังเล็งอยู่นะว่าอาจารย์จะกล่าวว่าอย่างไรครับ
Little nick on the way through.
อาจารย์ไม่เป่าครับก็เรียบร้อยครับผมเกือบซวยเหมือนกันฮะ
Still knocking on the door in the closing minutes.
เอาละอีก5 ทีดูซิว่าจะได้ไหมดาวนี้ดาวนี้ ดาวที่73ดาวนี้ ดาวนี้นี่โอ้โหดาวนี้ไม่ใช่ดาวนี่ น้ำยาปรับผ้านุ่มหรืออย่างใดนะครับผมโอ้แล้วก็เรียบร้อยไปฮะ
Well, we weren't
เสมอไปนะครับผมแต่ก็ยังดีนะที่แบบว่าไม่เสียดาวนะครับ
Well, Derek, it was certainly entertaining.
คือ
Both sides had
แท็กติกผิดตั้งแต่ต้นนะครับ
dominant, but
ไอแผนผิดตั้งแต่ต้นนะครับผม
the draw is just about
แผนผิดตั้งแต่ต้นนะครับแต่ก็โชคดีที่เสมอกันได้อยู่นะครับ คนที่ได้ man of match ครับเป็นดาวิดชิโนล่านะครับ assist 1นะครับ assist ให้ใคร แล้วใครยิงอ๋อเป็นด็อกบาร์ถูกแล้วนะครับด็อกบาร์ 7.9 นะครับผมเดี๋ยวไปดูเกมที่2กันหน่อยดีกว่านะครับโอเคครับเกมที่2ครับเกมเมื่อกี้นะครับลืมเปลี่ยนนะครับเป็น manager ตรงนี้ครับเมื่อกี้เป็น VSA นะครับผม เปลี่ยนใหม่ฮะ รอบนี้เอาใหม่ อย่าง72ดาวอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้ รอบนี้16 14 15 16 15 15เหมือนเราจะดีกว่าในเรื่องของแดนกลางนะครับผม
And a warm welcome on
ต้องมาดูอีกทีนึงว่าเขาใช้แผนอะไรนะครับ
football. Perfect.
โอ้ 4231 Narrow ครับผม
And adjacent
พบกับ 41212 Narrow นะครับ
Robson. And without doubt a match with the potential to bring
มาดูกันซิว่าแผนไหนเทคนิคไหนเด็ดกว่ากันนะครับ
Liverpool.
Thanks, Derek. Well, both
ในส่วนของเฟนเดอร์จากัวนะครับมาด้วยเกมเยือนนะครับผม
the opposition back, playing the
มาเยือนเขานะครับผมมาด้วยเสื้อสี
possible. Hopefully
ดำคาดเขียวนะครับผม ครับลูกนี้อ๋อโอเคฟานไดจังหวะนี้ ยังไงฮะโอ้โหเรียบร้อยไปครับผม เวอร์จิลฟานไดครับ แต่บอลยาวไปหน่อยครับโดนเขาตัดบอลได้แล้วก็เรียบร้อยไปครับ
Well, that was a fairly easy finish in the end, but he still had to take it.
แม่ ลูกนี้
He won't mind how they come though.
ไม่น่าเสียเลยนะฮะจังหวะนี้เวอร์จิลฟานได มันจะมีอะไรมาแปลกๆเนี่ยนะครับในการ
Liverpool get the ball moving again, looking to find a reply to that setback.
เสียประตูของเรา นะครับแอชลีโคเข้าบอล แต่ว่ามาที่ชินูล่าครับกระชากมา ริมเส้นฝั่งซ้ายและพลิกมาครับเปิดมาและสวยไหมแม่เกือบถึงหัวด็อกบาร์ผม ตรงนี้ออกบอลมาและเป็นโอ้โห ฝั่งเจ้าบ้านครับเป็นฝ่ายได้บอลครับ แพทริกเวล่าแตะมาแล้ว มาที่กากาบ4-2-3-1 เนโรและยิงไปลูกนี้โอ้โห
Advantage.
Well, it was a decent effort, but they're still looking for the buffer here.
ไม่ตรงกรอบครับ เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาจุดพลุมาตรงกลางเลยครับลูกนี้หม่งมาครับ วันนี้
Messi. Kaká.
เหมือนบอลจะ
And Real's creative tendencies coming to the fore.
เหมือนเราจะครองบอลได้น้อยกว่านะครับ
Kaká.
โอ้แล้วลูกนี้ยังหลุดครับลูกนี้ยังหลุดครับเมสซี่ลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ หาช่องได้ง่ายอย่าง ได้ง่ายได้เลยนะจังหวะนี้ โดนล็อกหลบหนึ่งจังหวะนี้คือหายไปแล้วครับผม
This
เหลือ 1-1 กับ
outstanding bit of play.
เวอร์จิลฟานไดครับ
How far he runs
หลอกฟานไดให้หลงจนได้ฮะ เกมนี้บอกเลยว่ายากแล้วล่ะนะครับ
So back underway with the lead standing at 2-0.
ไปครับ
Yaya Toure.
ลองดูซิเอาสักลูกมาคืนบ้างซิแท็กติกนี้
Charlton. Didier Drogba.
จะได้สักดาวไหม โอ้ดอกบาลูกนี้เปิดมาครับ เข้าสองมาเนียวนอยเออร์ครับ นาทีที่40ไม่มีโอกาสครองบอลเท่าไหร่เลยนะ
Giving the ball to the opposition that time.
เอาละมาถึงล็อกบาร์และลูกนี้บ๊อบบี้ชาลตันโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
As they keep the pressure on.
ลูกนี้จับไม่ต้องจับเลยฮะยิงได้เลยนะครับแต่ไม่
Just sense a goal's coming here.
ตรงกรอบฮะ แล้วก็หมดเวลาไปครับ
For the respective managers to
ให้ดูนิดนึงนะโอ้โห สอบตกหมดเลยนะครับไม่มีใครเล่นดีหมดเลยนะครับ ลองดูซิครึ่งหลัง
Away in the second half.
จะไหวไหม
Doubt about it, Liverpool need to raise their game.
ครึ่งหลังจะไหวหรือเปล่านะครับผมว่าลูกนี้ด็อกบาเบิร์นมาสวยครับที่คาร์ลอสอัลเบโตแม่ลูกนี้ จ่ายไม่ดีครับผม จ่ายย้อนหลังไปครับแล้วก็เสร็จไปครับโอ้โหจังหวะที่เขาแบบขึ้นมานี่น่ากลัวจะจัดเลยนะครับเดลเปียโรจังหวะนี้ได้ไหม เรียบร้อยไปครับ3-0นะฮะ
The goals
จังหวะนี้หลุดแล้วหลุดเลยนะครับ ใครก็ห้ามไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้ เป็นการจ่ายพลาดในแดนกลางครับผมแล้วก็โดนตัดบอลไว้แล้วก็
Well balanced and swift.
เรียบร้อยครับโตกลับมา3-0ครับ
Well, on they go again, and Real very much in control.
โอ้บท จะแพ้ก็แพ้หนักเหมือนกันนะ
Pirlo.
ลองดูซิว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า ต่อบอลดีๆแหมไม่ผ่านเลย
Laurent Blanc.
เกมนี้สู้บอลได้จริงๆนะฮะทุก คน
We have 30 minutes to go. And the flag does go up. Must have been tight.
มีล้ำหน้านิดนึงครับจังหวะเมื่อกี้ คิดว่าน่าจะแพ้แหละนะครับโอกาสแพ้นี่ 100% แหละนะครับ แต่อยากรู้ว่า จะแก้
And the keeper taking charge of the situation.
เกมยังไงฮะ ต่อบอลจะมาได้มีโอกาสยิงหรือเปล่านะครับ
Ginola.
มีชิโนล่า ไม่เอาเลยกว่าครับไม่เปลี่ยนอยากจะดู90 นาทีใน 11 คนตัวจริงนี้ แอชลีโค
Still dangerous.
ได้อยู่นะเป็นจังหวะโต้กลับแล้วนะครับ
So threatening, but the danger averted.
ขอสัก ลูกสิ เอาสัก 3-2 ก็ยังดีเอาสัก 3-2 ก็ยังดีครับมาครับด็อกบาร์จังหวะนี้ด็อกบาร์ลูกนี้โอ้โหไม่มีแรงกับเขาครับ <laughs>
And over the byline, goal kick coming up.
โอ้ จังหวะโต้กลับไม่โทษนะครับเป็นจังหวะ เล่นบอลจากผู้รักษาประตูครับ
Paolo Maldini.
ติดบ๊อบบี้ชาร์ตันออกเมื่อกี้
Ginola.
ครับ จะ 3-1 หรือ 4-0
It is advantage Liverpool here.
ทำอะไรไม่ดีหมดเลยนะครับ เกมนี้
Too many, and the referee simply to blow for the free kick.
เลย เปลี่ยนจนได้ครับ หาจังหวะเข้ามาจนได้ครับยูเซบิโอ
Substitution time it is here.
อู้ย
Under a bit of pressure, you feel he should have done a bit better with the header.
หลุดกรอบไป ครับ นะครับ กุลิต มาที่
Carlos Alberto has it.
คาร์ลอสอัลเบโตครับ กับเวลาอีก5นาทีแม่จังหวะนี้ มันจ่ายบอลไม่ค่อยดีเลยครับวันนี้
Lost his focus for a second and a throw-in conceded.
<laughs> จ่ายบอลแบบดู เดือดๆดาๆแปลกๆแล้วก็หมดไปครับผม
And the headline
แพ้ยับนะครับ 3-0 นี่คือยับเยินเลยนะ
assessment of the performance.
ยับเยินเลยนะครับโอ้โหไม่มีใครแบบ
Completely outplayed in almost every.
จะไปหาคนที่แบบเล่นดีที่สุด
Work to do before the next game.
ไม่มีใครที่เล่นดีสุดเลยนะ มีชิโนล่าที่เพิ่งปลดไปนะครับผม ยูซีบิโอมาแทนนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะแท็กติก ก็ตามนั้นแหละครับเดี๋ยวเราให้แท็กติกอีกทีหนึ่งนะฮะ แท็กติกก็ตามนี้อีกรอบหนึ่งครับ เสียดายเป็นความเร็ว2ส่งบอล1ครับแนวคิดการเล่นก็เป็นบุกอิสระนะครับ เกมรุกก็จะเป็น1-1-3นะครับอิสระเกมรับก็เป็น3-2-2คุมพื้นที่นั่นเองครับไปตามกันได้เลยนะครับผม2เกมนี้อาจจะดูยากนิดนึงครับแต่ว่ามาถึง70ดาวได้นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แค่วันนี้มันไม่เป็นใจเฉยๆครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พีหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ